ขึ้นเลข 4 ดูแลตัวเองยังไงให้เด็กเข้าใจผิด อายุขึ้นเลข 4 แล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองเนาะถ้าถามหมอนะคะว่าเราควรที่จะเริ่มดูแลตัวเองตอนไหนดี ถ้าให้ตอบเนี่ยก็จะตอบว่าตอนนี้เลยนะคะ ยิ่งเร็วยิ่งดี เพราะว่าการป้องกันเนี่ยดีกว่าการรักษาเนาะไม่ว่าจะเป็นสภาพผิวหน้า สภาพผิวตัวหรือว่าสุขภาพของเรานะคะ ควรเริ่มเลย แต่ถ้าเกิดใครที่แตะเลข 4 แล้ว ตอนนี้ก็ยังทันค่ะ หันมาดูแลตัวเองกัน trick ง่ายๆในการดูแลตัวเองเนาะถ้า basic basic เลยเนี่ยก็กินอาหารครบ5หมู่นอนหลับเพียงพอนะคะ ดื่มน้ำวันละ2ลิตรออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็จัดการความเครียดเนาะแต่หมอขอเพิ่ม trick ของหมอเข้าไปนะคะ คืออายุเลข 4 แล้วเนี่ยการดูแลตัวเองพื้นฐานก็ได้ประมาณนึงนะคะ แต่ยังไงเนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยหันมากินอาหารเสริม อาหารเสริมจะช่วยทำให้เราเนี่ยชะลอวัยคงความอ่อนเยาว์ทั้งใบหน้าแล้วก็สุขภาพค่ะ ตัวแรกที่แนะนำเลยก็คือตัววิตามินดี ตัววิตามินดีเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมเซลล์กับ DNA ของเราให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลดโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรคเสื่อมด้วยนะคะ แล้วก็ตัววิตามิน B เนี่ยจะเป็นเสริมสร้างมวลกระดูกแล้วก็เป็น antioxidant ที่สำคัญนะคะ ต่อมาตัวที่2 Fish Oil นะคะตัว Fish Oil ได้หลายเรื่องเลยนะคะ ได้ทั้งเรื่องหัวใจสมองเป็น antioxidant เหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยคือวิตามินซีแนะนำกินทุกวันได้ต่อเนื่องเลยไม่มีปัญหาเลยนะคะ ตัววิตามินซีนอกจากคนจะเข้าใจว่าช่วยเรื่องผิวแล้ว ตัวนี้จะช่วยเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าตัววิตามินซีเนี่ยจะคอยต้านอนุมูลอิสระเป็น antioxidant ที่สำคัญของร่างกายเราเลย 3 ตัวแล้ววิตามินดีวิตามินซี fish oil นะคะกินได้กินระยะยาวได้เลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เรื่องผิวก็อาจจะเพิ่มพวกวิตามิน E ไลโคปีนนะคะหรือว่าคอลลาเจนเข้าไปนะคะหรือว่าอยากจะได้พวกเรื่องมวลกระดูกก็อาจจะเพิ่มแคลเซียมเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่า basic 3 ตัวที่แนะนำก็คือตัววิตามินดีนะคะ fish oil แล้วก็ตัววิตามินซีเนาะต่อมานะคะอาหารเสริมไปแล้วนะคะ แนะนำเข้าคลินิกบ้าง เข้าคลินิกไปทำอะไร อาจจะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้นะคะ อย่างแรกเลยที่ให้ทำเนี่ยคือการตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปีสำคัญมากนะคะ ขนาดรถเรายังต้องเอาไปเช็คระยะเลยเนาะร่างกายเราก็เหมือนกันนะคะ แนะนำตัวในการตรวจสุขภาพประจำปีปีละครั้ง มีโปรแกรมให้เลือกเยอะเลยนะคะ ปรึกษาคุณหมอหรือว่าคุณพยาบาลว่าเราเนี่ยเหมาะที่จะตรวจโปรแกรมไหน มีโรคประจำตัวอะไรในครอบครัวหรือเปล่านะคะโรคติดต่อทางพันธุกรรม มีใครเป็นมะเร็งอะไรไหม เราจะได้สกรีนแล้วก็สแกนทั้งตัวเราเลยนะคะ แล้วก็หาปัจจัยเสี่ยง หรือว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยถ้าเราเจอเร็วเนี่ยก็จะแก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ อย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีกันนะคะ หลังจากตรวจสุขภาพแล้วกินอาหารเสริมแล้วก็แนะนำให้ฉีดวิตามินบ้างนะคะ บางตัวเนี่ยอย่างกลูตาไทโอนเนี่ยการกินไม่ได้ผลอ่ะก็ฉีดก็นอกจากจะช่วยทำให้ผิวเราขาวใสแล้วนะคะ ก็ช่วยเป็น antioxidant บำรุงสุขภาพ แล้วก็ดูแลตับเราอีกด้วย แล้วก็นอกจากการฉีดเนี่ยก็จะมีไหนๆฉีดวิตามินแล้วก็อาจจะมีฉีดหน้าบ้างนะคะ เป็นการลดอายุเนาะอาจจะใช้โบท็อกในการแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอย แก้เรื่องความหย่อนคล้อยอย่างหมอเนี่ยหมอฉีดโบท็อกตลอดนะคะทุกๆ 6 เดือนนะคะ แล้วก็ที่ทำได้อีกอย่างนึงคือพวกกลุ่ม Ulthera หรือว่า Thermage นะคะเป็นการยกกระชับกรอบหน้านะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้กรอบหน้าเราเนี่ยคมชัดขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องคุณภาพผิวนอกจากเราจะกินพวกคอลลาเจนอะไรเสริมแล้ว ยังสามารถฉีดเข้าไปตรงๆได้อีก มีหลายตัวเลยที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินของใบหน้าทำให้ใบหน้าเราเนี่ยยกกระชับแล้วก็ไม่หย่อนคล้อยทำให้ผิวเราเนี่ยนุ่มเด้งเหมือนผิวเด็กเลย ถ้าเราดูแลตัวเองประมาณนี้นะคะ เข้าคลินิกเสริมบ้างตามโอกาสนะคะตรวจสุขภาพประจำปีไม่ให้มีอาการป่วยไม่ให้มีอาการแก่แค่นี้นะคะ เราก็จะอยู่ยงคงกระพันนะคะ ไม่มีใครเดาอายุถูกแน่นอนนะคะ อายุเด็กเราอายุไม่ถูกเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากได้ทริคหรือว่าเคล็ดลับดีๆนะคะ เข้ามาเจอหมอไอซ์นะคะ ได้ที่กลุ่มปิด Facebook นะคะ รวมพลคนอยากสวย ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์เลยกดเข้ามาคุยกันนะคะ หมอรอตอบทุกคำถาม แล้วก็มีเพื่อนๆมีสาวๆ แชร์เคล็ดลับความสวยในนั้นเพียบเลยค่ะ เข้ามาเจอกันนะคะ